ความรักที่ยึดติดเหมือนบอระเพ็ดเคลือบช็อกโกแลต ข้อคิดที่ได้จากการบวชของคุณบุรินทร์ ปัณฑุยากร ธรรมในใจเสาร์นี้ 4:45 น.ทางช่อง 3
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสุริศลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะทุกวันเสาร์นะคะเวลา 4:45 นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะอ้าย
ครับ ครับ เป็นใครแหม่ม
โอ้โหอ้าย
หืม
เวลาพูดถึงวงการโฆษณาเนี่ย
เออยังไง
อ้ายรู้สึกยังไงกับคนที่ทำโฆษณาคนโฆษณาเนี่ย
ไม่รู้ไม่สึกเลยแต่ว่าอยากไปถ่ายโฆษณากับเขา <laughs> นี่เป็นกิเลสที่ลากยังไม่ถอน
แบบนั้นสมัยนู้นเลยนะ
<laughs> สมัยยังสาวอยู่เออ
สมัยนู้นเลยนะคะเคยไปถ่ายโฆษณาแล้ววงการโฆษณาเนี่ยนะ
อืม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  เออเออ แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องมีแบบ ตัวกูของกูเยอะอีโก้
อ้าว
อัตตา
ศิลปินนะแหม่มเขาก็เป็นอย่างนั้นสิที่เรารู้จักศิลปินมานี่เขาก็โอ้ยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
แล้ว ใช
ใช่ไหม
่ใช่แต่ว่าวงการโฆษณาเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยพอเราพูดกับคนโฆษณาเนี่ยต้องระมัดระวังตัวนะคะเพราะว่าถ้าเราพูดจาอะไรไม่ดีไม่ชอบใจเนี่ยเขาอาจจะเหวี่ยงได้นี่ภาษาวงการค่ะเหวี่ยง
เออ อืม เอาเหรอ ดีนะโชคดีเราเกิดมาไม่เจอคนในวงการนี้นะ <laughs> เราเจอแต่ว่าฮะ
นี่ไงคนหนึ่งคนเนี่ย นี่นินทาแขกซึ่งหน้ามากเลยนะคะค่ะแต่ว่า
อ้าวเหรอ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะมีทั้งภาคที่
อ่า อืมอัตตาและอนัตตา
ถูกค่ะนะคะ
อ่าล่ะ
ซึ่งได้ไปเรียนรู้เนี่ยนะคะแหม่มได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะของ
อ่าฮะ
อมรินทร์ธรรมะนะคะสำนักพิมพ์ในเครือของอมรินทร์บุ๊กเนี่ยนะคะ1พระอาจารย์9มารร้ายปิดอบายใน 1พรรษาพออ่านเสร็จก็มีหลายท่านที่น่าสนใจมากเลยนะคะวันนี้ก็เลยเชิญ1มารเนี่ยแหละค่ะมาพูดคุยกับเรานะคะ
ครับ อืม ครับครับอืม อืม ฮะ อ่ะ อ่า
ก็คือคุณบุรินทร์ปัณฑุยากรหรือว่าน้อง
อืม ฮะ
X นะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม อืม
นี่ค่ะหน้าตา อดีตมาร
ไม่มองไม่เหมือนมารที่เราเคยเจออะที่เราเคยเจอตอนเราส่องกระจกยามเช้าแหม่ม
ค่ะ
<laughs> มารที่เราเจอตอนเราส่องกระจกยามเช้านะหน้าตาดุกว่านี้นะ
ค่ะ หน้าตาดุกว่านี้อ้าวเราจะไปรู้จิตใจคนเหรอคะ
<laughs> เออเอาเหรอเอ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 ออ่ะ
ใช่ไหมคะ
องค์ยังไม่ลงครับ
อ๋อยังไม่ลง
โอ้ยังไม่รู้ เมื่อกี้ที่พี่พูดไปพี่พูดผิดไหมคะว่าวงการโฆษณาเนี่ย
<laughs> อีโก้
อีโก้อัตราแรง
อัตตาสูง
อ๋อก็ต้องอะครับเพราะว่ามันต้องทำงานกับอีโก้อะครับสุดท้ายแล้ว
เออ
คือทุกอย่างเนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องการจะให้มันออกมาดีอะครับ
อืม
มันก็ต้องแบบมันก็ต้อง self นิดนึงอะครับเพราะว่า สิ่งที่ ให้เราออกมาดีเพราะมีตัวเราเข้าไปอะครับ
อ๋
มันก็ต้องแบบ
อืม
อ
ทำให้ดีที่สุดเลยครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่
อืม
อ๋อ
ครับ
อืม
มันคือผลงานของฉัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นฉันต้องทำออกมาแล้วดีที่สุดเพราะว่ามันคือชื่อของฉันอยู่ในผลงานอันนี้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ใครจะล้มหายตายจากไปใครจะถูกเราฟาดฟันยังไงเราไม่สน
ครับ
อืม
โอ้น่ากลัวสิคะ
<laughs> มันต้องทำร้ายกันบ้างแต่ว่าคือถ้าในทางโลกโลกครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้อง วัดกันที่ปลายทางครับว่าสุดท้ายแล้วถ้างานออกมาดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวครับมันก็จะมีเรื่องของทีมงานมีอะไรอย่างนี้ support อีกทีนึงครับแต่ว่าในช่วงระหว่างทางนั้นเนี่ยครับมันก็จะมี
ค่ะ
feel แบบ อีโก้กันใส่กันบ้างครับคือเวลาคุยในห้องประชุมเนี่ยก็จะพบเลยว่ามี
อืม
มากกว่า9ไม้หนังสือครับมีมาหลายตัวเป็น10เป็น20ตัวยิ่งในกองก็จะเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ
อืมเพราะอะไรฮะอยากจะรู้จังเลยใน
ครับผม
ค่ะ
วงการคิดงานทางด้านศิลปะทำไมถึงความมีตัวตนมันถึงได้แรงและสูงเป็นเพราะอะไรฮะ
คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันโดนสอนมาตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ
เออ
ค่ะ
ก็คือ
เออ
มันจะบอกให้เราว่า เราทำอะไรก็ได้ให้มัน มีความเป็นตัวตนของเราออกมามากที่สุดนะครับเพราะว่า
อืม
คนที่ดูงานหรือคนที่เสพงานเหมือนงานศิลปะครับ
ฮะ
คือเขาก็จะดูว่า ชอบงานสไตล์คนนี้คนนี้คนนี้พอมันเจาะจงว่าเป็นงานสไตล์คนนี้คนนี้เมื่อไหร่ครับความเป็นตัวตนมันเลยเกิดขึ้นมาครับ
อืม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 
ค่ะ ค่ะ แล้วมีไหมว่าเราก็ทุ่มเทไปกับงานแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุ่มเทกับอีโก้ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำหรับส่วนตัวผมเลยนะครับมันคือวิธีการว่าการมีอีโก้เข้าไปหรือทำงานยังมีอีโก้เข้าไปเนี่ยคือมันช่วยให้เราเห็นภาพชัดนะครับเพราะว่ายิ่งแบบสมมติอย่างเงี้ยอย่างผมเป็นผู้กำกับเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็ต้องคุมภาพทั้งหมดให้มันตรงกันในหัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับดัง
อืม
ค่ะ
นั้นเนี่ย อีโก้มันเลยจะออกทันทีว่าภาพที่เราอยากได้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงแล้วคนที่แบบรับสารจากเราอะครับ
ค่ะ
ต้องทำให้ได้
อีโก้ที่เราแสดงออกไปเนี่ย เป็นยังไงคะคืออะไรคะ
ก็แรกๆก็จะ soft ๆก่อนครับเราว่าอยากได้อย่างนี้นี่นี่นั่นนะหนังเรื่องนึงจะเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วพอสิ่งที่เราบอกว่าอย่างมุดโต๊ะเนี้ยอยากได้กาแบบนี้ต้อง
อืม
ค่ะ
มีรอยร้าวด้วยนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาหามาไม่มี
อ่า
อืม
รอยร้าวเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบ ตัวอีโก้เราก็จะผุดขึ้นมาปุ้งหนึ่งแล้วก็
อืม
ปุ้งหนึ่ง
ปุ้งหนึ่งครับเพื่
อืม
อบอกว่าอ้าวรอยร้าวที่อยากได้หายไปไหนบอกแล้วว่าอยากได้กาที่มีรอยร้าวนิด
อืม
เข้มขึ้นแล้วเสียง
ๆใช่มันจะเริ่มแบบดุขึ้นทำไม
อืม
อ่า
หาไม่ได้
อืม
อืม
มันจะเริ่มมีคำว่าทำไมหาไม่ได้เพราะเราก็จ้างคุณมาทำงานให้เรานะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้ว
อืมอืม
เราเคยดูตัวเราเองบ้างไหมฮะว่าข้างในของเราเนี่ยมันมีความกดดันมีความเครียด
อืม
คือมันก็ต้องมีความกดดันสูงอยู่แล้วเพราะ
ความกดดัน
อืม
ว่ามีลูกค้าเขาก็คาดหวังว่าหนังเขาครับ
อืม
ค่ะ
เขาอยากให้ออกมาเป็นยังไงเขาถึงใช้เราแต่ถ้าเกิด
อ๋อ
อืม
เราเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ดีออกไปเหมือนที่เขาอยากได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะ ลาก่อนบ๊ายบาย
<chuckles> อ๋อนี่มันกดดันเราเนี่ย
อืมอืม
มันแสดงออกไปทางร่างกายเราบ้างไหมคะ
ก็ตอนแรกๆก็แบบมันจะมีการเครียดแล้วก็จะเริ่มหงุดหงิดง่าย
อ๋อ
เวลาใครพูดอะไรมาที่แบบไม่ค่อยโดนใจไม่ค่อยถูกใจหรือว่าสั่งไปแล้วทำไมยังไม่ได้หรือว่าแม้แต่บีฟตัวแสดงเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ หงุดหงิดเห็นอะไรก็เริ่มแบบว่าขัดหูขัดตาหมดนะครับ
อ๋อ
อืมอืม
นั้น มารเริ่มออกมาแล้ว
ครับมันจะเริ่มค่อยๆเป็นพญาเรื่อยๆตำแหน่งจะเริ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืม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 
ตอนนี้เป็นจอมมาร
อืมอืมอืมแล้วมันเป็นยังไงฮะก็งานก็ออกมาดีนี่มีอาตามก็ดีนี่ใช่ไหม
<chuckles> อ๋อ เออแล้วทำไมจึง
ดูนี่ได้รางวัลนะได้รางวัลได้เป็นอะไรได้เยอะแยะไปหมดอะได้อะ
ค่ะ
คือในแง่ทางโลกครับเรื่องงานมันโอเคครับแต่ว่าพอในเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องชีวิตการใช้ชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
มันจะเริ่มคือคนอื่นจะเริ่มไม่ค่อยโอเคกับเราครับ คือเคยสมัยก่อนพ่อแม่พูดว่าเอ๊ะลูกฉันเด็กๆคนนั้นหายไปไหนทำไม
เออ
<laughs> โตขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับเราเริ่มเข้ากับสังคมไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าไอ้นู่นก็ไม่ work ไอ้นี่ก็ไม่ work หรือเวลา
อืม
แบบบางทีอย่างเราช่วงที่เราแยกแยะไม่ออกครับเราก็จะเอางานเนี่ยกลับบ้าน
อืม อืม
พอเอางานกลับบ้านปุ๊บเนี่ย พอเราเห็นว่าใครคนนู้นคนที่ทำอะไรผิด จากที่เราต้องการเนี่ยก็จะเริ่มหงุดหงิดมีอารมณ์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
คือกลายเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เห็นทุกอย่างเนี่ยเหมือนขวางหูขวางตาหมดแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจไปซะหมดนะครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนว่าอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยเราก็สามารถสั่งได้ว่าอยากได้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยครับ
อ๋อ อา
เออ
แต่อยู่บ้านเนี่ย มันไม่ได้
เออ
<laughs>
<laughs>
ฮะ
ครับ
เอออยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยทุกคนต้องทำตาม
อืม
ครับ
ได้ไม่ได้ยังไงก็ถือเป็นงานแต่พออยู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่งานนี่
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เจ้านายลูกน้องไม่ใช่เพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะมันก็เลยไม่รู้
อืม ครับ
อืม
จะไปลงที่ไหน
ครับ
อืม
อืม
มันก็เลยจะมีเรื่องของความก้าวร้าวและอารมณ์เข้ามา
อืม
ค่ะ
อืม
มากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ค่ะแล้วที่บ้านเลี้ยงดูเรายังไงอะคะ
อืม
ก็ ที่บ้านก็จะเป็นแนวคนจีนเลี้ยงลูกแบบ คือจริงพ่อแม่ก็ค่อนข้างปล่อยครับเลี้ยงสบายๆอยากทำอะไรทำอยากอะไรอย่างเงี้ยเรียนอะไรเรียนอะไรไม่ค่อยบังคับแต่ก็ให้อยู่ในกรอบที่ท่านวางเอาไว้แต่ว่ากรอบนี้ก็แบบ
อืม
ไม่ใช่กรอบที่แบบเป็นกำแพงหนาครับก็คือแบบว่ายืดหยุ่นบ้างแล้วแต่กรณี
อืม
ครับแต่ว่าพ่อแม่ก็จะค่อนข้างห่วงลูกเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมคือครอบครัวอบอุ่นมากเลยนะคะเห็นบอกไปไหนก็ไปกันเป็นแพ็กเกจเลยทีเดียว
ใช่ครับ
อืม
อาแล้วติดครอบครัวด้วยเหรอคะ
โอ้ยผมติดเลยครับเด็กๆผมติดแปะเลยฮะ
ค่ะโอ้ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
<laughs>
อืม
<chuckles> ว่าไม่น่าเชื่อว่าคนที่แบบมีอีโก้มีอัตตานี่จะเป็นคนที่ติดครอบครัวเพราะเรามีความรู้สึกว่าคนเหล่านี้เขาเข้มแข็งอะเขาสามารถที่จะ
อยู่ได้ตัวเอง
อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ
อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออแต่พออ่านในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะบอกว่าไปบวชเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ร้องไห้เลย
ครับ
คิดถึงบ้าน
เออ
คิดถึงบ้าน
เออฮะ
คือผมเป็นโรคแบบเด็กๆนะครับเด็กๆปกติแล้วเนี่ยเวลา ร้องไห้ไปโรงเรียนนะครับจะแบบเราจะเห็นประมาณพวกเด็กอนุบาล2ป
ค่ะ
เออเออ
.1 เต็มที่ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเจอผมเนี่ยผมจะเลิกเป็นโรคนี้จนถึงป .6 นะครับ
ค่ะ
อืม
คือป .6 มันโตมากแล้วครับคือติดที่บ้านครับแล้วที่บ้านเวลาไปไหนก็จะไปด้วยกันตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะแบบไปเที่ยวก็ดีหรือไปบ้านญาติใกล้ๆเนี่ยก็จะไปตลอดแล้วก็คอยมีพ่อแม่รับส่งผมกับที่บ้านเนี่ยผมเพิ่งแยกนอนห้องนอนกับที่บ้านตอนผมมาอยู่ปี
อืม
3ครับ
อืม
ปกติเราจะกลายเป็นแบบห้องใหญ่มากนอนกัน6คนนะ
อืม
อ๋อ
อืมอืม
นั่นแหละครับคืออยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็
เออ
ตอนเด็กๆเนี่ยถึงขั้นแบบว่าเรียนตามพี่สาวครับพอพี่สาวย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งอ่ะก็ร้องไห้ไปโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อจะได้ลาออกแล้วไปเรียน
กับพี่สาว
ติดกับพี่สาว
อืม
อ๋
อืม
ครับ
อค่ะแล้วนี่สาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่พี่สาวปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วเราก็เลย ตามพี่สาวไป
ก็ ส่วนหนึ่งครับแต่จริงแล้วประเด็นหลักมันคือว่าเหมือนพี่สาวเนี่ยเขาเริ่มปฏิบัติธรรมมาก่อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นเขากลับมาเขาแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย เจ๊เป็นไรดูเพี้ยนๆคือรู้สึกแบบเหมือนเราเคยใช้ชีวิตกันปกติพอวันนึงก็เริ่มเห็นพี่สาวคนโตเริ่มแบบเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มแบบเอ๊ะทำไมต้องอยู่ดีก็หนีไปนั่งสมาธิละอยู่ดีก็เดินจงกรมแล้วก็พูดอะไรก็เป็นธรรมะตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีพี่ถึงแบบ เปลี่ยนไปอย่างนี้แล้วก็
เมื่อก่อนพี่เป็นยังไงคะ
พูด ก็เป็นปกติครับก็เหมือนเราปกติชอบไปเที่ยวเฮฮา
ไปเที่ยวเฮฮา
อืม
เออ
แล้วดีก็เริ่มแบบเหมือนปลีกวิเวกเริ่มอยู่คนเดียวนิดหน่อยแล้วก็
อืม อืม
เริ่มแบบพูดทุกอย่างเป็นธรรมะแล้วก็จะพูดแบบสอนนู่นสอนนี่สอนนั่นจนแบบว่าพอเห็นอะไรมาก็จะพูดเป็นธรรมะหมดนะครับ
ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรมากปะเนี่ยคือแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงนี้เหมือนที่บ้านก็เริ่มคุยกันแล้วเอ้ย เป็นอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เริ่มแล้วก็เหมือนกับที่บ้านก็แบบเอ้ยทำไมอยู่ดีเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
จนเราก็เริ่มแบบ ก็สงสัยครับจนวันนึงเนื่องจากผมกับพี่คนโตค่อนข้างสนิทกันนะครับที่บ้านแบบพี่น้องสนิทกันหมดเงี้ยเขาก็มาคุยกับผมว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้อารมณ์ร้อนไปแล้วนะ ลองแบบไปปฏิบัติธรรมไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็บ่ายเบี่ยงเรื่องงานเรื่องนี้ไปเรื่อยๆครับก็ไม่ไปเพราะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอ่ะคือสำหรับเราครับ
อา
ตอนเด็กๆก็แบบเคยสอบพุทธศาสนาได้ท็อปอะไรเงี้ยก็คิดว่าเอ้ยเราเป็นชาวพุทธที่ดีอยู่แล้วคือแบบว่า
ค่ะ เออ
อืมอืม
พอ วันพระก็เอาไหว้พระสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ก่อนนอนด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าแค่นั้นมันพอแล้วครับ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็แบบ พี่สาวก็เริ่มแบบหว่านล้อมไปเรื่อยๆเริ่มแบบ เนื่องจากการที่เขาทำ บุคลิกแปลกๆแบบนั้นด้วยครับทำให้เราเริ่มอยากรู้แล้วเขาก็บอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีคอร์สตอนวันเกิดเราพอดีแล้วก็ใกล้วันเกิดพ่อด้วย
อืม
ก็เลยลองไปเข้าคอร์สมาจะได้บุญทั้งเราแล้วก็ให้กับพ่อด้วยตอนนั้นก็เริ่มแบบ
อืม
มันมีหลายเรื่องประกอบกันนะครับแล้วก็เหตุจังหวะที่แบบว่าเหมือนงานมัน cancel ไม่ต้องถ่ายแล้วพอดี ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไปก็ไป
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
มันเกิดจากความสงสัยในตัวพี่ด้วย
อืม
เป็นหลักครับ
อ๋อ
หมายความว่าตอนนั้นเราก็เริ่มแปลกไปกับครอบครัวแล้วใช่ไหมพี่ถึงได้มาชวนเราไป
หลายๆเรื่อง
อ๋อผมแปลกในเรื่องของ
อารมณ์ร้อนขึ้นใช่ไหมที่คุณพ่อ
อารมณ์ร้อนครับ
อา
หรือใครได้บอกว่าลูกชายคนนั้นของฉันหายไปไหนเนี่ยกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งมาเครียดใจร้อนขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ ใจร้อนขี้หงุดหงิด อืมแต่เราคิดว่าเราไม่เปลี่ยน
ครับ
เราไม่
ใช่
พี่
เปลี่ยนนี่คือ
ครับ
อะเปลี่ยน
พัฒนาการไม่ใช่เปลี่ยน
พี่อะเปลี่ยน พี่อะเปลี่ยน
นี่คือพัฒนาการในทางที่ดีของฉัน
ใช่แต่พี่อะเปลี่ยนเพี้ยน
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
พี่อะเปลี่ยนแล้วก็เพี้ยน
เออ <laughs> แล้วยังไงต่อครับ
เออ
ครับก็จากนั้นก็เลยไปเข้าคอร์ส
อืม
กับพระอาจารย์นวลจันทร์นะครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็โทรบอกเพื่อนคุยกับเพื่อนนะว่าแบบคอร์ส5 วันนะครับ
ค่ะ
วันที่2วันที่3มาถ้าโทรหานะ
อืม
มารับด้วยอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่นะอยู่ปทุมธานีนะเดี๋ยวก็บอก
อ๋อ
เอาวางแผนหนีไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือวางแผน
วางแผนกลับแล้ว
บอกเพื่อนแล้วว่าเอ้ยเตรียมรถไปรับเลยเดี๋ยวจอดรถรอหน้าบ้านทุกวันเลยอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ
สุดท้ายแล้วพอปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆครับคือเนื่องจากพระอาจารย์นวลจันทร์เนี่ยครับท่านก็แบบเป็นแนวแบบ สบายๆครับท่านก็ดูตามจริตแล้วผมก็เป็นพวกแบบ ชิลๆครับสบายๆแบบก็รู้อยู่ว่าแบบ
อืม
อีโก้ก็หนักอย่าบังคับดังนั้นอย่าบังคับอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม เออเออ
ก็เลย พอมาวันหนึ่งเหมือนท่านเทศเรื่องแบบ เรื่องอัตตาเนี่ยแหละครับเรื่องตัวกูของกูเนี่ยตอนนั้นผมก็ถึงขั้นกับช็อกครับคืออึ้งคือแบบทำไม
ครับ อืม
ที่ผ่านมาแล้วอะไรคือที่ผ่านมากูก็กูไงอะไรเงี้ยครับคือเราก็คือตัวเรา
อืม
อา
คือเราก็นั่งอยู่นี่
อา
อืม
แล้วทำไมที่บอกว่าไม่มีตัวกูอะไรเงี้ยครับ
เออ
ไม่มีได้ไงก็นั่งอยู่ขยับมือขยับอยู่
อืม
อา
ทำอะไรทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบ
อืม อืม
มันเริ่มมีการค้าในใจครับ
อืม
แล้วท่านก็เทศไปเรื่อยๆจน
อืม
มันเกิดอาการแบบ ตกใจขึ้นมาแล้วก็อ้าวที่ผ่านมานี่คือแบบเราใช้ชีวิตผิดนะครับ
อย่างแขกรับเชิญของเราน้อง X เนี่ยนะคะก็มีมารเหมือนกันนะคะเรื่องของ
ครับ อืม
อีโก้นี่แหละค่ะหรือว่าเรื่องของการยึดมั่นถือมั่น
ครับ อืม
คนเรารักกันนี่ถือว่าดี
อืม
สังคมจะเป็นสุขก็เมื่อรากฐานของครอบครัวคือแข็งแรง
ครับ
มีความรักความอบอุ่น
ครับ
แต่น้อง X ไปบวช
อืม
เห็นเลยว่า แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวในนั้นเนี่ยก็คือความยึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากความรักซะ
อืม แต่ยังมีความรักอยู่
แล้วก็ด้วยสิ่งที่ น้อง X เนี่ยนะคะได้ไปบวช1พรรษาแล้วต่ออีก 1เดือนเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ทำให้ได้เจอเรื่องราวดีๆแล้วก็สิ่งที่น่าปลื้มใจที่สุดก็คือหมายความว่าพาทั้งครอบครัวก็เข้าวัดไปด้วย
ครับ อ่า อ่า
ได้ธรรมะตรงนี้ไปด้วย
นี่ไงเขาบอกว่าเกาะชายผ้าเหลืองลูกชายเนี่ยไม่ใช่ขึ้นสวรรค์นะเข้าวัด
เกาะชายผ้าเหลือง เข้าวัด
เข้าวัดนะรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังไหม
ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
นะ
คือเนื่องจากพระอาจารย์นวลจันทร์เนี่ยครับท่านก็แบบท่านเทศเรื่องแบบเรื่องอัตตาเนี่ยแหละครับเรื่องตัวกูของกูเนี่ยตอนนั้นผมก็ถึงขั้นกับช็อกครับคืออึ้งคือแบบทำไม
ครับ อืม
ที่ผ่านมาแล้วอะไรคือที่ผ่านมากูก็กูไงอะไรเงี้ยครับคือเราก็คือตัวเรา
อืม
อา
คือเราก็นั่งอยู่นี่
อา
อืม
แล้วทำไมที่บอกว่าไม่มีตัวกูอะไรเงี้ยครับ
เออ
ไม่มีได้ไงก็นั่งอยู่ขยับมือขยับอยู่
อืม
อา
ทำอะไรทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบ
อืม อืม
มันเริ่มมีการค้าในใจครับ
อืม
แล้วท่านก็เทศไปเรื่อยๆจนมันเกิดอาการแบบตกใจขึ้นมาแล้วก็อ้าวที่ผ่านมานี่คือแบบเราใช้ชีวิตผิดนะครับ
อืม อืม
คือแปลว่าสิ่งที่เราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่
อืม
เด็กๆหรือรากฐานที่เราบอกว่าชอบส่งประกวดแล้วพอได้รางวัลปุ๊บเนี่ยก็มีคนมาสนใจพอทำเรียนหนังสือพอเรียนหนังสือเข้ามหาลัยปุ๊บก็ส่งประกวดพอได้รางวัลปุ๊บเนี่ยก็มีคนมาชวนไปทำงานทำงานก็ได้รางวัลก็แบบคือมันเริ่มแบบมันคือการสะสมอีโก้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอัตราก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
นั่นแหละครับพอเหมือนวันนั้นเหมือนเราโดนเหมือนโดนตบหน้าครับว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมามันคืออะไรแล้วมันไม่มี
อืม อืม
คือถามว่าทำไปมันคือเพื่อทางโลกครับแต่ว่า
อืม
ถ้าในทางธรรมหรือในการใช้ชีวิตปกติแล้วของคนทั่วไปเนี่ย คือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็
เออ
อืม
เริ่มแบบ มันช็อกครับที่แบบว่า
เออ
คือเหมือนที่ผ่านมามันทำผิดหมดนะครับ
อืมเหมือนเรา
อืม
ได้รางวัลมีคนมาชมเราอะไรอย่างเงี้ยนะหัวใจเราก็ฟู
ใช่ครับ
เราก็ตื่นเต้นเราก็ดีใจที่คนมาชื่นชมมีคน
อืม อืม
ครับ
แบบว่า เห็นว่าเราเนี่ยน่าทำงานด้วยเป็นคนเก่งอะไรแบบเนี้ยก็ถือเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะเรา
อืม
ครับ
ไม่รู้นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอใครมาด่างานเราไม่ชอบงานเราเนี่ย
อืม ไม่ได้
ไม่ได้
เขาก็ด่ากลับเลย
เออ
<laughs>
คนเหล่านี้จะมีสติปัญญามองงานเราได้ยังไงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อาใช่ใช่อันนี้แหละคือสิ่งที่พระท่านว่าจริงๆแล้วพระท่านไม่ได้ไปขัดขวางไม่ให้คนเนี่ยประดิษฐ์งานชิ้นเลิศนะหรือ
เออ
ครับ
ว่าชิ้นที่ดีหรือว่าไม่ได้ให้คนเนี่ยขี้เกียจหรือว่าไม่คิดที่ทำอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านสอนเราเสมอคือหมายความว่าอย่าไปยึดติด
อืม อืม
ใช่ครับ
อืม
กับสิ่งที่เราทำ
ครับ
เออไอเนี้ยมันน่ากลัว
อืม อืม
ค่ะพอโดนตบหน้าปุ๊บนี่
เป็นไงฮะ
ตอนนั้นจากที่เคยเกาะอยู่ก็กระเด็นออกมาเลยครับ
เออ
<laughs> คือมันก็เริ่มแบบ
ฮะ
โอ้แย่แล้วคือแบบ ทำอะไรไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบ
เออๆ
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มมีอารมณ์แบบว่าอยู่ดีก็นึกขึ้นมาว่าเฮ้ย คืออยากรู้ต่ออยากศึกษาต่อครับ
ค่ะอันนั้นวันที่
เฮ้ยอยาก
อืม
เท่าไหร่แล้วที่
ตอนนั้นมาวันที่ 3เองครับ
วันที่3แล้วเอาละ
อืมอืม
ครับ
เพื่อนๆที่คอยรับนี่ก็รอไปก่อนละ
เพื่อนก็รอไปก่อนแล้วครับ
อืม
อ้าว
ตอนนั้นก็เริ่มแบบเริ่มสนุกแล้วครับ
อืม
ค่ะ
เริ่มแบบว่า เริ่มเห็นนู่นเห็นนี่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นอย่างเงี้ยทำไมเรากลายเป็นคนงี่เง่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
อา
อืม
คือสมัยก่อนเคยแบบมีเพื่อนอะไรเงี้ยพ่อแม่เพื่อนเคยห้ามว่าแบบว่า อย่าคบกับไอ้นี่นะไอ้นี่มันนิสัยไม่ดี มันแบบเห็นแก่ตัวอีโก้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
คือแบบพอมานั่งพิจารณาดีแล้วโอ้โหเห็นอดีตตัวเองแบบว่า
อืม
ตายแล้วสิ่งที่เราคิดว่าเราเจ๋งสุดเนี่ยมันกลายเป็นแบบ
เออ เออ ทำไมเร็วอย่างงี้
อืม
แย่มากเลยครับ
ค่ะ
อืม อืม
จากนั้นก็เลยแบบเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยอยากศึกษาต่ออยากรู้ต่อว่าแล้ววิธีการหลุดของมันนะคือยังไงแล้วทำยังไงถึงทำให้แบบว่า
อืม
ทำงานได้อยู่ในโลกได้ปกติ
อืม
โดยที่ไม่มี อีโก้หรืออัตตาเข้าไปเยอะถามว่ามันมีอยู่ไหมเนี่ยมันก็คงมีอยู่นิดนึงแหละครับแต่ว่า
อืม
มันก็ทำไงก็ได้ให้มันอยู่เหนือมันอีกครับเพื่อจะได้แบบ ไม่กระจัดกระจายมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อค่ะ
อืมอืม
อันนั้นคือไม่ได้บวชใช่ไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้บวชครับก็คือเหมือนกับก็วิ่งพอหมดคอร์ส5 วันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็วิ่งไปกราบพระอาจารย์ครับแล้วก็บอกพระอาจารย์วันจันทร์ว่าแบบ พระอาจารย์ครับผมอยากขอบวชนะครับ
อืม
ผมขอบวชสัก7 วันได้ไหม
เออ
อืมอืม
แล้วก็ ท่านก็บอกโอ้ยไม่ได้ปกติแล้วเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยต้อง
อืม
3 เดือนหรือพรรษาหนึ่ง
อืม
ผมบอกอุ้ยผมลางานไม่ได้งั้นผมขอสักเดือนหนึ่งแล้วกัน
อืมอืม
ค่ะ
ท่านก็บอกว่างั้นก็
อืม
ยังไม่ต้องแบบยังไม่มีให้รับบวชตอนนี้ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ตอนนั้นผมก็เลย หลังจากจบคอร์สมาปุ๊บก็ เราปฏิบัติอยู่เรื่อยๆครับจนแบบ
อืม
ผ่านไปประมาณแบบปีหนึ่ง2 ปีครับมันก็เริ่มถอยลงครับอีโก้มันก็เริ่มเข้าแทรกขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เดือนที่3มันก็เริ่มกลับมาอยู่ในโลกของมันปกติครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็ยังจะเป็นคนกลับเป็นคนหงุดหงิดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ไอ้คราวนี้ไอ้คราวที่หงุดหงิดกว่าเดิมเนี่ยมัน กระหน่ำมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราเข้าใจว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่าวิธีการ manage ของมันยังไงเพราะเรารู้ว่าไม่มีตัวกูแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
อืม
จะยังไงคือมันกลายเป็นว่ามันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ปล่อยไหลด้วยครับคือแบบว่าจากเริ่มดูบ้างหงุดหงิดบ้างดูโกรธบ้างเงี้ย ก็ปล่อยให้มันไป <laughs> ปล่อยให้มันโกรธก็ปล่อยไปเลยครับ2 ปีผ่านมาก็คือจะมีพี่สาวคนที่2คือผมมีพี่สาว3คนนะครับพี่สาวคนที่2ก็เริ่มเข้าคอร์สแล้วก็พอพี่2คนเขาก็ไปเข้าคอร์สนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอกลับมาเนี่ยพี่สาวเขาก็โทรบอกผมว่าเนี่ยพระอาจารย์มีให้บวชแล้วนะอะไรเงี้ยอยากบวชไหม
อืม
คือตอนนั้นครั้งแรกเลยผมก็ตอบแบบเร็วมากเลยครับว่าแบบ ไม่
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก่อนนั้นอยากมากนะครับ
อยากมากโอ้
อืม
สุดท้ายแล้วก็คืนนั้นก็เลยมานั่งคิดเลยว่าเอ๊ะ คือตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับเราเริ่มกลับมามองตัวเองอีกครั้งครับแล้วก็อยู่ดีก็ตัดสินใจว่าเอ้ยบวชเลยแต่ตอนที่ไปหาพระอาจารย์ครับผมกะว่าพระอาจารย์เจอผมครั้งแรกเนี่ยท่านต้องจำผมได้แน่ๆปรากฏท่านก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนอีโก้ตัวนี้มันโดนตบลงอีกครั้งนึงครับเพราะว่า
ค่ะ
เราไปเพื่อต้องการไปแสดงตัวครับ
อืม
แต่จริงแล้วท่านกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีตัวตั้งแต่แรกแล้วเอามาทำไมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อืมอืม
ครับ
อ
นั่นแหละครับสมควรแล้วล่ะที่ท่านไม่รับบวชตอนนั้นน่ะโชคดีมีคนสละสิทธิ์พอดี2 คนอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ
อืม
ครับ
อ๋อได้บวชเลย
อืม
ใช่ก็
โอ้โชค
อืม
เลยบวช
ดี
ก็ดีนะ
ตอนที่แบบโกนผมปลงผมเนี่ยนะคะรู้สึกยังไงเพราะว่าโอ้
โอ้รู้สึก เสียใจมากครับ
ฮะ
เพราะว่าผมเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตลอดนะ
เออ
อืม
คือเขาบอกว่าให้คิดจิตกุศลฝึกสมาธิไปโดนตอนโกนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
แต่ผมไม่ผมมอง <laughs> ผมหล่นแล้ว
อืมได้แล้วกว่าจะไว้ตั้งหลายเดือนอะไร
นี่กี่เดือน โอ้ยเส้นนี้ปีหนึ่งเส้นนี้โอ้ยจิ๊บอะไรเงี้ยครับ
เออ
ไปพะวงเรื่องอื่นเฉยเลยอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันเริ่มเห็นแล้วว่าเราก็จะไปยึดติดมันทำไมนะสิ่งหนึ่งที่แรกที่มันโดนยึดออกเอาออกอย่างแรกเลยคือเรื่องผมเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ผมเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ได้แล้วเราไปยึดว่าทำไมว่าต้องไว้ผมยาวต้องนู่นนี่นี่นั่น
แล้วเรื่องของธรรมะล่ะคะ
คือผมเนี่ยพอช่วงบวชแรกๆเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนเลยครับออกตัวชัดมากว่าผมเนี่ยไม่ค่อยแบบว่าอ่านหนังสือธรรมะหรือผมไม่มีความรู้เรื่องธรรมะเลยครับ ผมแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ผมมาบวชคือผมแค่อยากศึกษา ผมก็ทำตามไปชิวๆครับพอบวชไปก็เชื่อฟังครับก็พอพระอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำทำมันก็ทำอะไรเงี้ยครับบางอย่างจะมีค้านในใจบ้างแต่ก็แบบ ก็ไหนๆก็มาแล้วนะก็ทำหน่อยอะไรเงี้ยครับจากเราเคยมันมีอีโก้ด้วยแล้วก็รักตัวด้วยครับ
ค่ะ
คือมันกลายเป็นว่าเหมือนเราช่วงแรกที่มันเหมือนโดนละลายพฤติกรรมเนี่ยครับมันเลยทำให้เรา เริ่มแบบ ซอฟต์ลงครับ คือถามว่าถ้าสมัยก่อนมีใครพูดอะไรกับเราเนี่ยเราจะแบบเหมือนเอาตัวกูเนี่ยมันจะมีอีกร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มารับ เต็มที่เลยอุ้ยว่าเรา ด่าเราอะไรเงี้ยหรือชมเราชอบเราอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วพอตอนนี้มันเริ่มแบบเหมือนเริ่มโดนทอนโดยวิธีการของพระอาจารย์นะครับคือท่านก็จะฝึกตามแต่จริตของแต่ละคนครับ พอมันโดนทอนไปเนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เสมอไปอะไรเงี้ยครับคือเราไปผิดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันคือผิดที่เราครับคือเราไปให้ค่า ว่าเราดีอย่างงู้นดีอย่างนี้เราไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบ พระอาจารย์เคยพูดผมคำหนึ่งว่าเนี่ยสมมติว่าเราเดินไปซื้อของ แล้ว แม่ค้าทอนตังค์ให้เราผิดอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ไปว่าเขา แล้วเขาก็ว่าเราตอบสมมติเราเป็นยืนเป็นอีกคนคนที่สามนะครับเราเห็นว่าแม่ค้ากับคนซื้อเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่เนี่ยคือเราอ่ะจะไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเราไปยืนตรงนั้นแทนนะเราจะเริ่มรู้สึกแล้วเพราะมันมี ตัวเราเนี่ยเข้าไปเอี่ยวว่าเฮ้ยด่าเราว่าเราอะไรเงี้ย คือพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยให้เราอ่ะฝึกเป็นคนที่สามนั่นก็คือเป็นวิธีการที่แบบว่าช่วยแบบเห็นมุมมองอะไรเยอะครับแล้วก็การทำตัวการอะไรเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างครับคือมันเริ่มแบบว่ามันเห็นแล้วว่าคือด้วยวิถีของพระเนี่ยครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมด คือ ทำอะไรก็ทำเหมือนกันหมดแล้วก็ไม่มีแบบว่าใครมาโดดเด่นอะไรมันไม่มีครับ คือสุดท้ายแล้วมันคือทุกคนเท่าเทียมแล้วมันทุกอย่างไม่มีอยู่แล้วครับคือเราไปให้ค่าให้มันโผล่ขึ้นมาเองโผล่ขึ้นมาเองจนแบบว่ามันเห็นนะครับมันคือการย้อนมองดูตัวเอง ในสภาวะที่แบบว่าไม่มีอะไรมากระทบเยอะด้วยครับการเป็นพระเนี่ยคือสมัยก่อนเราเข้าใจผิดนะทุกคนมันก็เข้าใจว่า เอ้ยพระสบาย คือจริงๆแล้วมันเหนื่อยมากนะครับการที่เราต้องมาอยู่กับตัวเองแล้วก็มานั่งคุยกับตัวเองดูตัวเองพอมีบันทึกหรือว่าเขาจดอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าอ๋อตั้งแต่วันแรกที่เรามาจนถึง3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มุมมองกับวิธีคิดบางอย่างมันเปลี่ยนไปครับพอวันสึกก็เลยแบบ โอ้เสียใจมากครับรู้สึกแบบ คือตอนที่เขาต้องขานว่าแบบว่า บัดนี้เราได้ถอนหลุดจาก
จากบรรพชิตเป็นฆราวาส
อืม
ฆราวาสเนี่ยครับก็ผมพูดไม่ออกเลยครับคือใช้เวลาอยู่สักพักครับ
เนี่ยนะ
ก็รู้สึกว่าการเป็นพระที่ดีมันก็ยากแล้วการที่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีมันก็ยิ่งลำบากด้วยอะไรเงี้ยครับคือแบบ
อืม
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 พอวันที่สละไปมันก็เริ่มรู้สึกก็เริ่มผูกพันแล้วก็เริ่มแบบ เห็นไหมครับสุดท้ายแล้วก็กิเลสมันก็ยังฉลาด
อืมอืม
มันก็ยังมาหลอกให้เราไปยึดติดใน
อืม
พระในอะไรอยู่
เออ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็ค้นพบว่าคือตอนนี้เหมือนออกมาเพื่อเหมือนเผยแพร่หรือเพื่อช่วยในเรื่องที่เราค้างคาอยู่ในเรื่องทางโลกครับ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละเราค่อย ปรับวิธีแล้วก็คงหาวิธีกลับไปใหม่
หมายว่าภาระทางโลกยังมีอยู่ยังไม่หมดสิ้นมันก็ต้องกลับมา
ค่ะ เออ ใช่
ใช่ใช่ครับ
ก่อน แต่ว่า
ไปบวช4 เดือนน่ะแล้วครอบครัวแบบว่าเป็นคนติดครอบครัวแล้ว
เออ
หายติดครอบครัวไปเลยสิคะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ก็ <coughs> ย้อนกลับไปครับภาพ flashback กลับไป
อืมอืม
<laughs> กลับไปช่วงแบบว่าตอนบวชแรกๆเนี่ย โอ้โหคือแบบ คือ3วันแรกยังไม่รู้สึกครับพอ วันที่3ที่4เริ่มแบบเริ่มมองโทรศัพท์ครับ
อืม
สักวันที่5ครับที่บ้านเริ่มโทรมา มันเริ่มอยู่คนเดียวแล้วครับมันเริ่มแบบเหงาเริ่มแบบคิดถึงที่บ้านอยากโทรบอกเขาก็โทรมาถามคือคำแรกที่แบบโทรไปปุ๊บเนี่ย คือได้ยินเสียงพ่อฮัลโหลครับ คือผมจำ message จากโทรศัพท์ไม่ได้แล้วครับเพราะผมพูดได้คำเดียวว่าอืมอืมอืม
อืม อืมอืม
คือผมร้องไห้น้ำตาแตกแล้วคิดถึงบ้านนะครับพอพ่อคุยปุ๊บแม่คุยต่อพี่คนที่1 พี่คนที่ 2คือ
อืมอืม อืมอืม
คุยกันทั้งบ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เจริญพร
อ๋อ <chuckles> เจริญพร
หลังจากที่ <laughs> บวชเสร็จแล้วกลับมาเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ที่เห็นชัดในตอนบวชนะครับก็คือเรื่องของครอบครัวนี่นะครับคือหลายคนมักจะบอกว่าเอ้ยอิจฉาที่บ้านเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะที่บ้านแบบรักกันไปไหนด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ ฮะ
พอเรามาบวชเราเห็นว่า ไอ้ความสุขที่มีครับมันคือความทุกข์ที่มัน ซ่อนอยู่ในความสุขครับ
อืม
คือเราจะรู้ได้ไงว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย พ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยจะจากไปเมื่อไหร่ครับคือทุกวันนี้เราโดนความสุขเนี่ย
อืม
มันหลอกอยู่ครับมันหลอกว่าเอ้ย
อืม อืม
มีความผูกพัน ยึดติดผูกมัดกันไปเรื่อยๆครับ
อืม
อืม
มันทำให้เรามองไม่เห็นความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับคือเวลาที่พ่อมาหาหรือว่าที่บ้านมาหาเนี่ยครับคือผมจะยืนหน้ากุฏิแล้วพอท่านจากไปอะไรเงี้ยครับหรือเดินออกไปอะไรเงี้ยคือผมยืนคอตกร้องไห้อยู่หน้ากุฏิบ่อยมากครับช่วงแรกๆครับ
อืม อืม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 
ค่ะค่ะ
คือถามว่าครอบครัวรักกันเนี่ยมันดีไหมมันเป็นสิ่งที่ดีครับมันควรจะมีในทุกครอบครัวด้วยซ้ำแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันผิดไปก็คืออย่างที่บอกคือว่าเราผิดเพราะเราไปให้ค่าเราไป ผูกมัด
อืม
คืออย่างคำว่าผูกพันนะครับ
อืม
อืม
มันก็ชัดเจนมากคือ
อืม
มันผูกแล้วมันพันกันนะครับ
ค่ะ
อืม
คือ มันเลยเห็นแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วความรักเนี่ย ทุกวันนี้เรารักกันไม่เป็นนะครับ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ดีเรื่องแฟนเรื่องเพื่อนหรืออะไรก็ดีเนี่ย คือเราไปให้ค่ากับความรักครับเราไปให้ค่าว่าเขาต้องรักเราเขาต้องอยู่กับเราตลอดเวลา
อืม
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราลืมไปว่า
อืม
สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเนี่ยของสิ่งนั้นหรือคนที่เรารักก็ต้องจากไป
อืม
คือในโลกนี้ไม่มีอะไรที่แบบอยู่ยั่งยืนครับมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเนี่ยพอบวชแล้วมันเริ่มรู้สึกว่า
อืม
คือรักเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
และรักมากกว่าเดิมด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ไป
อืม
ผูกและยึดเขาไว้ครับ
รักให้เป็น
รักให้
อืม
นะฮะอย่างคนที่มีปัญญานะ
เป็นใช่ครับ
ค่ะ
ครับถ้าไม่งั้นก็จะ กลายเป็นว่าความรักนั้นเป็นความทุกข์กัน
ค่ะค่ะนี่มันทำให้นึกถึงเรื่องของบอกว่าสุขกับทุกข์น้ำหนักมันเท่ากันแต่ตอนสุขนี่รู้สึกว่าโอ้โหมันเบาสบายฟูฟองแต่ว่าพอตอนทุกข์ทำไมมันหนักหนักจังแต่เขาบอกว่าน้ำหนักสองตัวนี้มันเท่ากัน
นะ เออ ฟูฟอง อ่า เออ เออ
ถ้าเราสุขมากเท่าไหร่จำไว้เราก็ทุกข์เท่านั้นแหละ
อืม
ถ้าวันนี้เราสุขน้อย ทุกข์น้อยละวันหลังเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์แล้วเราก็สบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เป็นหน้าที่ที่คนปฏิบัติธรรมก็ต้องเข้มแข็งไม่ท้อแท้ต่อพญามารนะคะเดี๋ยวมารมาคอยหลอกเราอีกอะค่ะ
อ่าฮะ อ่า อ่านะ อืม
ครับมันมาเรื่อยๆเลยครับ
อืมอืม <laughs>
ค่ะวันนี้เราทั้ง3คนนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ